โอ้ยดูนี่ครับชัดไหมชัดไหมคุณดูนี่นี่คือกล้องติดรถที่บอกเลยว่าชัดมาก และบอกเลยว่าตัวเล็กกระทัดรัดแค่นี้เองนี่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 ใครที่มีรถยนต์นะครับ คุณดูนี่นี่คือกล้องยนต์ที่แบบว่าเป็นทรง dash cam ที่แบบว่าตัวเล็กกระทัดรัดติดตั้งง่าย แล้วบอกเลยว่าความคมชัดนี่ชัดเหลือเกินครับพี่ดูเป็นไงและตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเมนูไทยภาษาไทยทั้งตัวเลย แล้วบอกก่อนว่าตัวเนี้ยสามารถใส่ memory บันทึกวนซ้ำลบของเก่าบันทึกของใหม่ได้และไม่พอ เจ้าตัวเนี้ยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้มันยังมีฟังก์ชันตัวเลนส์เนี่ยครับสามารถเก็บองศาถนนได้ถึง 90 องศาด้วยกัน บอกเลยว่าเก็บเต็มแน่นอนและตัวนี้บอกเลยว่าติดตั้งได้ทั้งรถยนต์รถกระบะรถเก๋งได้หมดเลยครับ และไม่พอนะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันมีระบบ G sensor เวลาที่ติดตั้งกล้องกับรถยนต์ไปแล้ว แล้วเกิดอุบัติเหตุชนปั้ง ชนเปี้ยง ตัวกล้องเนี่ยเขาจะล็อกไฟล์ตอนเกิดอุบัติเหตุให้เราทันทีป้องกันไฟล์หายไปด้วยนี่เป็นไง แล้วบอกเลยว่ากล้องตัวนี้ไม่ต้องซื้อในราคาหลักพัน วันนี้เราจะขายในราคาหลักร้อย โอ้โห และไม่พอนะครับ วันนี้ซื้อกล้องหนึ่งตัวของแถมอีกเพียบเลย วันนี้ใครซื้อกล้องตัวนี้ไปหนึ่งตัว ผมมีของแถมให้อีกเพียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย ครีมขัดลบรอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมพูล้างรถ ที่ติดตั้งที่วางมือถือฟองน้ำผ้าชามัวและบอกเลยนะครับ กล้องตัวนี้ไม่ต้องจำแบตปกติเวลาจะจ่ายไฟเข้ากล้องเราต้องไปลากแบตมาใช่ไหมเอาไฟเข้าตัวนี้ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ต้อง เพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถต่อเข้ากับช่องจุดบุหรี่แบบนี้ได้ เราเสียบเข้าไปแล้วเอาอีกด้านหนึ่งเนี่ยมาจ่ายเข้ากล้อง จบจบเลย ติดตั้งก็ง่าย เมนูไทยบันทึกวนซ้ำ G sensor ตัวเล็กกระทัดรัดความคมชัดแบบนี้ จากราคา 1,590 บาทเราไม่ขาย
ไม่ขาย
วันนี้ใครซื้อไปของแถมอีก 5-6 ชิ้นตรงนี้เราให้ฟรี วันนี้ใครสนใจโปรนี้จัดไป1,000เดียวขายไหม
ไม่ขาย
900 ขายไหม
ไม่ขาย
800 ขายไหม
ไม่ขาย
วันนี้ใครสั่งซื้อผ่านช่องทางนี้ ผ่านคลิปนี้เอาโปรโมชั่นราคาพิเศษเพียง 790 บาท
โอ้ย
หมดนี่ยกเซตนะครับ พร้อมเลยนะครับ คนไหนอยากได้ 790 คนไหนสนใจ สั่งซื้อได้เลยครับผม